แต่มื้อนี้กลับมาหาอ้ายก็เลยสิมาถามอ้ายว่าอ้ายมีความสุขดีบ่
ไอ้มีความสุขดีป่ะ ก็ มัน ตั้งแต่ออกมาไม่ใช่ตั้งแต่ออกจากไอเอสมาเนาะ ก็ อี๊ดโปงลางก็ยังดูแลน้องๆที่เขาเรียกว่าเป็นเจนใหม่ ซึ่งตอนนั้นถ้าพูดได้ก็คือต้องมี ที่เราเล่นช่วงสุดท้ายก็จะมีลาล่าลูลูคุณนุชวิลาวันคุณโอโม่คุณอ๋อยเนาะ
ค่ะ
เอ้ยอ๋อยยังอยู่
เดี๋ยวยัง
อ๋ออยู่ค่ะ
แต่ที่ออก
อยู่
อ๋ออยู่
มามี4 คน
ล่าลูโม่นุช
4 คนก็เป็นศิลปินหมดเลยนั่นแหละ
แล้วว่า พี่ชายคนนี้ดูแลเรามาอย่างดีเราไม่เคยลืมบุญคุณจริงๆนึกถึงตลอด แต่เราไม่เคยพูด
ขอทิชชู่หนะครับ
ไอจูแขกบ่
ขอทิชชู่แก
โอ้
โอ้พี่ขอโทษครับพี่
ไม่บ่ยากวัดแขก
โอ้ขอบคุณมากๆพี่
ขอบคุณค่ะพี่
โอ้ขอบคุณนะพี่
ยากวัดแขกอ้ายบ๊ายบาย
โอ้ขอบคุณนะพี่ฮะ
น้ำจักหน่อยบ่
คือ เราก็ไม่อยากให้พี่ ฟังคนอื่นเยอะอยากให้ฟังน้องบ้างเพราะหนูบอกตลอดเลยว่า เราอยู่ด้วยกันนะคนอื่นจะไม่ได้อยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงเพราะว่า อย่างลูกอ่ะไม่เคยนอนบ้านเกิน3วันเลยอ่ะคือทำงานแล้วก็ไปด้วยกันอยู่ตลอดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคืออยากบอกเลยว่าอยากบอกทุกคนให้รับรู้เลยว่า ไม่เคยคิดเนรคุณใครที่ เขาให้ข้าวให้น้ำให้งานให้เงินเรามาตลอดบอกเลยว่าเงินก้อนแรก
ใส่ประหยัดจักหน่อยเนี่ยแขกอายหลาย
เงินก้อนแรก ไม่ต้องเอามาพี่ เงินก้อนแรกที่เราจับเราไม่เคยจับเลยเงินก้อนแรกที่เป็นเงินแสนอะที่พี่อีเข้ามาให้เรายังตกใจเลยเฮ้ยเรามีเงิน เยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลย กูไม่เคยลืมกูไม่เคยลืมพี่
เดี๋ยวค่อยใช้
เคยเนรคุณดูไอ้ตรงนู้น
โอ้ย
ไม่ก็ แต่เพราะช่วงนั้นพี่ก็ไม่เสพข่าวพี่ก็
เสพอะไร
ฮะ
โอ้ขอบคุณยายที่ถาม
ในช่วงวัยรุ่นของแต่ละคน
ถึงได้อารมณ์ถึงได้อารมณ์นั้น
บ่แต่ไอ้ถามว่ามันมีน้อยใจแต่ก็เข้าใจอายเข้าใจ
ใช่ความรู้สึก
ในความเป็นผู้นำทุกคนแต่ละวงมันเจอปัญหาเบิดเราเขาสิเถียงแทนอายตลอดว่าแบบอีจังๆที่จะแบบว่าเฮ้ยมึงบ่ได้มาอยู่ในวงในฝูงบ่รู้หรอกว่าอายเมื่อยขนาดไหนมึงรู้บ่
ไม่รู้หรอกว่า แมนคือบ่ฮู้ดอกว่าอ้ายเป็นคนจังไดอ่ะ
ว่าย้ำอาย ว่าย้ำอายบอกคือเถียงแทนคือสามารถเถียงแทนเพราะรู้ว่าณเวลาเนี่ยรู้ว่าอายคิดจังไหนอยู่และอายต้องการอีหยังต้องการแบบไหนถ้าเมื่อนั้นที่อายแบบ ช่วงนั้นที่อายออกเขาเรียกไปแต่ละรายการในช่วงที่เขาข่าวบอกว่าวงแต่อายไปแบบแล้วรู้เขาห้ามออกแล้วถ้าออกอ่ะมันเหมือนกับแบบว่ายิ่งปะทะ พอยิ่งปะทะให้อายเว้าไปพออายเว้าไปปุ๊บข่าวมันก็เลยตีกลับมาทั้งนี้ว่า พวกเขาสองคนเป็นคนเนรคุณก็เลยบอกว่าอย่าถ้าหากอายห้ามสวนกับอายเด็ดขาดเพราะอายยังเหลือน้องๆอีกตั้งหลายคนเพราะว่าคะแนนมันสิถูกเทมาทางพี่เบิดว่าเราจะมันก็เลยว่าบ่เอาดีกว่าบ่ เอาให้เว้าก่อนเอาให้เว้าก่อนบ่ใกล้ๆเอา
อ๋อวันที่ถ่ายเทป5 ธันวาพอดี
มาธันวา
มื้อนี้วันพ่อ
อืม
เกลือสีเหลือง มันพอสีเหลือง
ก็แม่น
สสอบ
ที่สุด
สสหรืออบต
ดีที่สุดแล้วอ้าย
เออ
งามที่สุดสำหรับน้องสองคนแล้ว
อืมอืมอืม
บ่มีพอแล้ว
เอาเจ้าของคือบ่มีผัว
ตายแล้ว
แม่เหรอ
ตายคือกัน
งา
กับมิตรอายนี่แหละที่แบบ ให้ชีวิตให้งานให้เงิน
มองหน้าอ้ายเปล่า
อืม
ให้ความรัก ให้ทุกอย่างแหละ ถ้าน้องคนนี้เฮ็ดอิหยังผิด
อืม
ไม่ว่าจะ ทั้งใจทั้งกายที่เฮ็ดให้อ้ายคิดมาก ดวงก็ขอโทษ
โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
น้องคนนี้บ่เคยลืม ฮักอ้ายคือเก่า
อันนี้ ของลูลูเนาะ ของลูลูเนาะอันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
โอเค
เงินเอาขึ้นอายเหรอบ่เอาเงินขึ้นอายเหรอ
เอาเงินให้อ้ายก็ได้เถอะ
ของยายนำในจ้าบัดนี้
เออ
เอาเงินอายอยู่ไสโอ้นี่นะ
บ่ นี่เงินอ้าย นี่ให้ เรื่องให้อ้าย
โอ้ก็บ่มีหยัง
มาให้อายหยัง
ฮะ
เอามาให้
บอกวันนี้วันพ่อ
อันนี้ก็มันพ่อคือกัน
ให้อ้ายไง
โอ้ก็บ่มีหยังสิให้อายดอกมันพ่อนะ วันพ่อบ่มีหยังสิให้อายเลย
อืม
ก็มีส่ำนี้ให้อายไปซื้อพวงมาลัยเอา
เออมาเนาะ
โอ้ยอยากอายเป็นแฟนกันเลย
เป็นแฟนแฟนคลับดูแฟนคลับเลยครับผู้ชมสวัสดีครับขอโทษนะครับ
บ่เนี่ย กำลังทำซึ้งกันค่ะไม่ได้เล่นตลกค่ะกำลังทำซึ้ง
มองไม่ออก
ทิชชู่ก็บ่มี
โฟมโจโจโฟมบอกโจโจโจยายโฟมบอกจะได้สว่างจะจบแล้ว
เอา
โอเคโอเค
สิ่งใดบ่ว่าด้วยกายด้วยใจบ่ว่าแต่ก่อนที่น้องดื้อกับอ้ายจนเท่าทุกมื้อนี้น้องก็กราบขอโทษอ้ายแต่แบบว่า
ครับ
รู้เลยว่ามื้อนี้ชีวิตที่ได้ดีคือเปลี่ยนไปแบบ อ้ายอยู่ในใจน้องแบบ
อืม
บ่เคยลืมเพราะทุกคำสอนทุกอย่างมันอยู่ในนี่ มันลบจั่งใดก็ลบออกไปบ่ได้แล้วค่ะ ภูมิใจมันจำภาพตั้งแต่มื้อแรกแต่
เดี๋ยวมันก็สิอยู่นี่ตลอด
มื้อที่
อ่าโอเค
มื้อที่อ้ายหนีออกจากครัวเวียงจันทน์ มื้อนั้นก็บ่ก็คือตัดสินใจคือหนีมาก็ญ้อนอยากเฮ็ดงานกับอ้าย
อืม
จนเท่ามื้อนี้ก็ อ้ายอยู่ตรงนี้แล้วก็ภูมิใจกับคำว่าโปงลางสะออนที่อ้ายให้มาจนเฮ็ดให้มีเงินมีชื่อเสียงมีทุกอย่าง
อืม
มันมีทุกอย่างอีหลีกับในชีวิตนี้กับคำนี้
โอเค
เนาะ
เอาให้ทุกสองคนมีความสุขหลายๆนะ เออโอ้ขอบใจหลาย
อ่ะมีความสุข
ถาม
ซื้อพวงมาลัยเอา
ซื้อพวงมาลัยเอาเด้อ
เอาให้เลยให้เลย เอาไปใช้เลย
ลูก
แล้วลูกดวงล่ะ
น้องดวงกะเดี๋ยวให้โอนให้อีก เอาไปใช้
เท่าไหร่ล่ะ ได้ฮอดค่าบ้านบ่
ฮะ บ่เดี๋ยวนี้เขาติดค่าบ้านเดี๋ยวเขาติดค่าบ้านอยู่ติดเดือนสิ
40,000
เอาไปเอาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จะซื้อบ้านแพงนะ